การนำเข้ารายการบรรณานุกรมผ่าน ISBN หรือ DOI หรือ PMID นะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรม Firefox ขึ้นมานะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Zotero ขึ้นมานะครับ จากนั้น ให้เลือกคลิกที่ Add Item นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Search ขึ้นมานะครับ ให้เราพิมพ์หมายเลข ISBN หรือ DOI หรือ PMID นะครับ ลงไปในช่อง นี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้คลิกตกลงนะครับ ก็จะปรากฏ บรรณานุกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ที่เราทำการเสิร์ช จากนั้นให้เราเลือกบรรณานุกรมที่เราต้องการจะนำไปแปะไว้ที่ Word นะครับ ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็ไปที่ Create นะครับ จากนั้นก็ เลือกประเภทของ บรรณานุกรมนะครับ ถ้าเป็นมนุษยศาสตร์นะครับจะนิยมใช้ APA นะครับ แต่ถ้าเป็นด้านวิทยาศาสตร์นะครับ จะใช้ Vancouver นะครับ เราจะเลือก Vancouver นะครับ จากนั้น ก็คลิกทำสำเนาไปที่คลิปบอร์ดนะครับ ก็คลิกตกลง จากนั้นก็เปิดไฟล์ Word ขึ้นมานะครับ ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็วาง แล้วก็จะได้บรรณานุกรมแล้วนะครับ